น้ำหมักปลาทะเลแค่รสพืชก็รัก สวัสดีจ้าทุกคน ได้ลองใช้น้ำหมักปลาทะเลกันบ้างหรือยังคะ แต่ก่อนอื่นจะพาทุกคนไปดูว่ากว่าจะเป็นน้ำหมักปลาทะเลได้เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ไปดูกันค่ะ ที่สวนเราจะใช้ปลาหลังเขียวทั้งตัวสดจากทะเลแบบนี้เลยค่ะ เป็นเกรดเดียวกับที่ทำอาหารทานได้เลยนะคะ อร่อยค่ะ ลองแล้วสดจริง ปลาที่มาส่งก็จะแช่แข็งมาแบบนี้นะคะ ถุงหนึ่งเนี่ยหนักประมาณ ห้ากิโลค่ะ เราจะวางไว้ให้น้ำแข็งเนี่ยละลายก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาหมักเนี่ยน้ำจะเยอะเกินไปค่ะ จากนั้นเราก็จะล้างทำความสะอาดพอประมาณนะคะ แล้วก็ลงถังได้เลยค่ะ เราจะหมักด้วยจุลินทรีย์ธรรมชาตินะคะ ก็คือ อี เอ็ม นั่นเองจ้า อี เอ็ม ที่เราใช้นะคะจะเป็นหัวเชื้อจากญี่ปุ่นค่ะ ใช้ดีมากช่วยเร่งการย่อยสลายได้ดีมากเลยค่ะ จะใส่ อี เอ็ม แค่พอท่วมตัวปลาก็พอค่ะ ถังที่เราใช้หมักนะคะ จะเป็นถัง สองร้อย ลิตร เมื่อใส่ปลาใส่ อี เอ็ม แล้วเนี่ยต้องเผื่อพื้นที่ไว้ให้เวลาน้องขึ้นอืดด้วยนะคะ ในแต่ละล็อตเราจะใช้เวลาในการหมัก หนึ่ง ปีขึ้นไปค่ะ ปล่อยให้กระบวนการหมักเป็นไปตามธรรมชาติ เราไม่ใส่เปลือกสับปะรดเพื่อเร่งการย่อยสลาย เพราะจะทำให้ค่า พี เอช เป็นกรดส่งผลเสียต่อพืช ไม่ใส่เกลือเพื่อเพิ่มค่า อี ซี ให้สูง เพราะจะเป็นผลเสียต่อพืชแน่นอนค่ะ ก่อให้เกิดอาการใบไหม้ใบเหลืองใบเหี่ยวหรือพืชแคระแกนได้ แต่เราจะเพิ่มเปลือกไข่บดละเอียดเพื่อเสริมแคลเซียม แล้วก็ได้สารไล่แมลงจากเปลือกไข่อีกด้วยค่ะ ผ่านไปหนึ่งปีครบกำหนดหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ กลิ่นก็ไม่แรงมากค่ะ จากนี้ก็จะนำไปกรองเพื่อแยกน้ำแล้วก็แยกกากออกนะคะ เวลาที่ใช้ฉีดพ่นให้อาหารทางใบเนี่ยจะได้ไม่ติดหัวฉีดด้วยค่ะ ส่วนกากที่เหลือจากการกรองก็จะนำไปตากเพื่อทำเป็นแบบแห้งนั่นเองค่ะ น้ำหมักปลาทะเลจากที่สวนของเราจะเป็นหัวเชื้อเข้มข้น ก่อนจะใช้เนี่ยต้องผสมน้ำก่อนนะ อัตราส่วน สิบ ซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร แต่ถ้าไม่มีสลิงเนี่ยใช้ฝาด้านบนสีขาวตรงได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น หนึ่ง ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ผสมน้ำแล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นก็ไปราดรดให้ธาตุอาหารพืชได้เลยจ้า น้ำหมักปลาทะเลมีธาตุอาหารครบถ้วนเลยค่ะ ช่วยบำรุงพืชได้ทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวพืชสมุนไพรไม้ผลไม้ประดับโชว์ใบโชว์ดอกใช้ได้หมดค่ะ เนื่องจากเป็นชีวภาพควรให้ทุกๆสัปดาห์หรือว่า สิบ วันครั้งก็ได้ค่ะ เพื่อให้พืชได้รับธาตุอาหารอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ ใช้ฉีดพ่นให้อาหารทางใบได้ หรือราดรดลงดินให้บริเวณรอบทรงพุ่มเหมือนอย่างในคลิปเลยค่ะ นอกจากนี้ยังใช้ผสมน้ำที่ปลูกผักไฮโดรโปนิกได้อีกด้วยนะ ใช้ดีเห็นผลจริง เพราะที่สวนเราก็ใช้แทนปุ๋ยเคมีเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ